บ๊ายบาย
อย่าดื้อนะ
ดื้อคือ
หนูไง
หนูดื้อเหรอ หนูไม่เคยดื้อ
ดื้อดิ
หนูไม่เคยดื้อ ตั้งใจ
เคยดื้อ หนูไม่เคยดื้อ ตั้งใจ
ทำงาน
ถ้าทุกคนเห็นว่าเบสดื้อรีบส่งข้อความมาบอกผมนะครับ
ตั้งใจทำงานนะคะ ไม่ต้องฟังพี่ตรงค่ะ
ห้ามดื้อนะ
ไม่เคยดื้อ ไปแล้วบ๊ายบาย อะไร อะไร บ๊ายบายปิดประตูบ้านแล้ว
ดื้อนะ
มันดื้อเนอะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
รีบกลับมานะ
บ๊ายบาย
ถ้าใครเห็นเบส
You I need you. I want you. Hey.